ยกสองครับ ยกแรกวุฒได้ไปก่อนนะฮะอ้าวไม่หลุดกลายเป็นดีสวยด้วย
พี่จิเป็นไลฟ์แบบไหนนะ
ไม่ได้ไลฟ์ทำคลิป
ทำไลฟ์หน่อยสิ
ไม่เอาบ้าคนดู มีไม่ถึง10 คนคนติดตามตั้ง50,000
ฮะ
คนติดตามตั้ง50,000คนดูไม่ถึง10 คนอายเขา
อันไหนไม่แน่นะ
ไม่แน่
ไลฟ์ทำไงวะไลฟ์เนี่ยไลฟ์
ไลฟ์มันให้อยู่ไม่นานให้อยู่3 เดือนเองเลยไม่อยากไลฟ์
ไลฟ์ยังไงวะทำไม่เป็น
ไลฟ์สดก็เข้า Facebook ไลฟ์ไปเลย
แล้วทำไงเข้า
คนไม่ถึงหรือเปล่า
ฮะ
มีคนติดตามไม่ถึงหรือเปล่ามันไม่ให้ไลฟ์น่ะ มันต้องคนได้ด้วยนะ
ใช่ มันไปเปิดตรงไหนล่ะ
มันไม่มันคนติดตามมันต้องถึงด้วยมันค่อยไลฟ์ได้
เปิดไม่เป็น ไลฟ์สด
นั่นแหละ วุฒหมดแล้วพี่แดงเหลือ2 ลูกนะ อันนี้ยังไม่รู้ไปต้องดึงเชงค่าขนมกันหรือเปล่าไม่แน่ใจ เขาเพิ่ง ปะทะกันครั้งแรกครับยังไม่เคยดวลกันคู่นี้ อยู่ไงวุฒรับกินหมดว่างั้น3เลยเหรอ เอาแล้ว ดูต่อครับ ลางที่2นะครับอันนี้ แดงโคราชนำ3-0นี่ถือว่าหลุด เขาเล่นกัน4 ลูกนะ วุฒเริ่มแล้วฮะลูก แก่นออกเสียแต้มไหม เสีย1ครับแก่นออกเสีย1ลูกนี้ออกแน่นอน แดงฟาดปั้ง ไม่เหลือครับ คะแนน1-3ครับ ยกที่2อันนี้ลางที่3แล้วนะ แดงเข้ามา ชอบ ดูต่อครับ
โอ้โห ตรงไหน
โอ้ยลูกนี้ ไม่
เออ ถ้าเราเรียกกับสายยันกันดีอะ
วันนี้พี่แดงหลุด2 ลูกแล้ว มีอย่างเดียวต้องช่วยลูกล่างเข้ามา ช่วยล่างเข้ามาไม่ดัน วุฒจวกอีกโอ้วุฒไม่ตีไว้ลูกนี้กลัวช็อตตัวเอง โน่ ลูกนี้ตีแล้วครับ คิดไม่อะไรไม่ออกบอกไม่ถูกตีแล้วครับช็อตตัวเองอีกต่างหาก ตอนนี้ลูกเสียเปรียบฝั่งพี่แดงแล้วนะครับ โอ้ลูกเสมอลูกเสมอ ตีแล้วครับปั้ง ตีตรงดีมาก วุฒจะเข้าเอาหนึ่งครับ เข้าได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้โอ้โหสองครับเสียสองครับ คะแนน5-1นะครับเปตองเกม7เอง มาแล้วครับ โอ้พี่แดงเข้าดี แต่ไม่ออกครับติดแกน ป้องไม่โดนครับ เต็มเม็ดไม่ออกครับ เสมอ หลุดเข้ามา ลด หัวนี้มันน่าจะพี่แดงแล้วแหละเป็นแบบนี้ ถ้าลูกเดียวเกม ถ้าพี่แดงชนะก็เสมอกันคนละไม้คนละเกมครับ เกม เป็นว่าไม้ที่สองพี่แดงชนะวุฒิโมไปครับ วุฒิโม